สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับเราก็มี ของเล่นใหม่นะครับซึ่ง ใน กลุ่ม นักเล่นของ Ngv-development นะครับ ที่เป็นแฟนคลับตัวจริงทั้งหลายนะครับก็ มักจะมี ของเล่นเข้ามาเล่นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ และก็ ครั้งนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับโกโก้แมนนะครับถือว่าเป็นผู้นำนะครับในเรื่อง ของการ ค้นหานะครับของเล่นใหม่ที่ตอบสนอง ทั้งในด้าน performance และเกิดประโยชน์กับผู้ใช้นะครับซึ่ง ในกลุ่ม ที่เช็ค consumption นะครับในรถรุ่นใหม่ๆนั้นนะครับ ก็ถือว่าปัจจุบันนี้มีเกือบทุกรุ่นแล้วไม่ว่าจะเป็นรถเบนซินก็ดีรถดีเซลก็ดีนะครับสำหรับรถของคุณโกโก้แมนคันนี้นะครับเป็นรถ Pajaro นะครับ ปี 2013 นะครับใช่ไหมครับ 2013 ซึ่ง ยังคงตกค้างนะครับระหว่าง Pajaro กับ Hyundai H1 และก็ Navara นะครับซึ่ง ยังไม่มี มาตรวัดที่วัดเรื่องของ consumption นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับคุณโกโก้แมน ได้นำรถไปติดมาแล้วนะครับซึ่ง ให้ผลในการวัดได้ดีพอสมควรนะครับขณะนี้นะครับเราขับในสภาพจราจรดังที่ผมได้มอนิเตอร์ให้เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ สามารถทำได้อยู่ที่ 73.5 กิโลต่อลิตรนะครับ ซึ่งจะต้องขับกันแบบเนียนๆนะครับผมจะลอง สับคันเร่งกันแบบชีวิตประจำวันนะครับขับแบบกลางๆนะครับไม่หนักเกิน ไม่เบาเกินนะครับรถคันนี้เป็นรถ Pajero เครื่อง 4D56 นะครับ ในรูปแบบ 4 wheel drive นะครับ ครับก็มีมาตรวัดนะครับ นี่คือ smart card นะครับ ก็ถือว่าจับผิดนะครับมอนิเตอร์ทุก เรื่องราวนะครับไม่ว่าจะเป็น แรงดัน common rail นะครับ ปีกผีเสื้อนะครับ ความร้อนนะครับทุกอย่างจะมอนิเตอร์สามารถดูได้หมดนะครับซึ่ง ในรถในยุคใหม่นั้นนะครับ อย่างเช่น คันเร่งนะครับคันเร่งเราก็จะมี การอ้างอิงถึงสอง ชั้นด้วยกันนะครับ volume นะครับซึ่ง จะไม่ได้อิงที่แกนเดียวนะครับซึ่งโดยรถทั่วไปนะครับอย่างเช่น Toyota นั้นก็ ยังอิงกันอยู่ที่แกนเดียวนะครับ สำหรับ Pajaro ตัวนี้นะครับก็อิงที่2แกนนะครับเรียกว่า ถ้าแกนใดเกิดแกนหนึ่งเกิดการทำงานผิดพลาดนั้นนะครับคันเร่งจะไม่เกิดการ เร่งค้างอย่างแน่นอนนะครับ ครับ วันนี้นะครับประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับก็คือ VR ตัวนี้นะครับในการ ตรวจสอบนะครับว่าในสภาพจราจรที่เป็น ปกตินั้นเป็นอย่างไรนะครับในสภาพจราจรที่เราขับ ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างไรและก็ขับแบบดุเดือดแล้วเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือทาง ที่วิ่งกันในหมู่บ้านนะครับ สำหรับ มาตรวัดของ Pajaro ตัวนี้นะครับ ก็จะบอก แบบไม่เรียวไทม์นะครับจะต้อง ใช้เวลาประมวลผลสักประมาณ30 วินะครับ ขณะนี้สภาพแบบนี้นะครับอยู่ที่ 41.18 km ต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกัน หลายๆรูปแบบนะครับและก็วันนี้kokomanคงมี อะไรดีๆมาเล่าให้ ท่านผู้ชม ได้ฟังกันนะครับ ตอนนี้32นะครับkokomanครับ
ครับผม
อันนี้ปกติที่คุณkokomanใช้ก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ก็ถ้าค่ามันจะขึ้นช้านิดนึงครับ
ครับ
มันจะเฉลี่ยบวกขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ
ครับ ทุกครั้งเราจะต้อง reset ใหม่ใช่ไหมครับ
ถ้าเราจะดูณขณะเวลานั้นที่เราเหยียบแตะคัน
ในสภาพจราจรแบบนั้นนะครับ
ที่เราแตะคันเร่งอยู่
ครับ
เรา reset ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยนะตอนนั้นเลย
ครับ เดี๋ยวผมข้ามสะพานนี้เราจะ
แต่ถ้าเราไม่ได้แตะคันเร่งนี่ก็ค่าอาจจะเพี้ยน
ลองเลยนะครับว่าในขณะที่เรานิ่งๆนะครับในระยะทางสัก2 กิโลจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคุณkokomanเริ่ม reset ได้เลยนะครับ กด reset เลยครับคุณkokoman เดี๋ยวเราจะเริ่ม ไต่ความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต้องนิ่งก่อนไหม
ต้องนิ่งนิดนึงครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวเรานิ่งนะครับเราเอาใช้ความเร็วที่80ก่อนนะครับเราจะมาลองดูนะครับว่าที่ความเร็ว80นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ขณะนี้เป็นช่วงในการออกตัวนะครับยังไม่นิ่งนะครับ
ถ้าขึ้นค่าตอนนี้คือค่าเขาจะบวกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
บวกขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผม
ขณะนี้อยู่ที่10นะครับ10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเพราะว่าเป็นจุด
แต่ถ้าเรานิ่ง นิ่งแล้วลอยตัวแล้วก็ reset เนี่ยจะเป็นค่านะตอนนั้นจริงๆ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นช่วงถีบตัวนะครับ14นะครับไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับเราลองนิ่งเลยครับลองนิ่งๆเลยนะครับ ขณะนี้ความเร็วอยู่ที่70นะครับ70เราจะเลี่ยงที่70นิ่งๆนะครับ77.8 นะครับ นั่นหมายความว่า ในการขับรถแบบสวนเลนกันแบบนี้นะครับสามารถจะทำได้นะครับขณะนี้เป็น
99
99.9 แล้วนะครับซึ่ง ความเก่งของเครื่องวัดตัวนี้นะครับวัดได้สูงสุดที่ 99.9 นะครับ คุณโกแมนในฐานะผู้ใช้นะครับ
ครับ
ตอนนี้จริงๆแล้ว ตามความรู้สึกนะครับส่วนบุคคลเลยครับ
ครับ
น่าจะไปแตะที่100เท่าไหร่ครับ พอมาตรวัดได้แค่ 99.9 น่าจะไป100 กว่าแล้วใช่ไหมครับ
99 ผมว่า น่าจะ 100กว่าครับน่าจะเกิน110นะขึ้นไป
ครับครับ
ครับ
ครับซึ่งขณะนี้นะครับเรากำลัง test ngv tfc 8 นะครับ ซึ่ง มาตรวัดนั้น สามารถวัดได้เพียง 99.9 นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น 150 กิโลเมตรต่อลิตรก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น 110 อย่างที่ คุณโกโกแมน ว่า 110 ก็ได้นะครับซึ่งเนื่องจากว่าการชี้ชัดนั้นตัวเลขนั้นต้องเป็นตัวบอกนะครับ ฉะนั้นเราจึง ไม่อยากคุยเกินความเป็นจริงนะครับซึ่ง ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ Ngv-development ก็ได้ทดสอบให้เห็นกันหลายๆวิดีโอแล้วนะครับซึ่งเราใส่ขวดนะครับไม่ได้ใช้ถังน้ำมันนะครับสามารถทำได้ถึง เกินกว่า 160 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในการ test ในรุ่น ngv tfc 8 นะครับซึ่งจะต้องเป็นในสภาพจราจร ที่ไม่มีการติดขัดเท่านั้นนะครับซึ่ง ผมได้ตอกย้ำ ผู้ใช้ทุกท่านแล้วนะครับว่า เราจะตรวจสอบความสิ้นเปลืองเมื่อใดนะครับ สมมติว่าเราจะเช็คกันที่100 กิโลเมตร ดูว่ากินเชื้อเพลิงเท่าใดนะครับก็จะต้อง เป็นการขับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้นิ่งๆนะครับ และก็ระยะเวลาต้องไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับระยะทางไม่เกิน100 กิโลนะครับนั่นหมายความว่าในจุดนั้นก็คือตัวเลขที่แท้จริงนะครับเช่นถ้าท่านขับรถ100 กิโลแล้วท่านใช้เวลา2ชั่วโมงนั่นหมายความว่าตัวเลขคุณจะหายไป1เท่าตัวนะครับจะด้วยการ เจอรถที่ต้องแซงบ่อยๆนะครับหรือว่า สภาพถนนที่ไม่รองรับนะครับต้องใช้เวลาถึง2ชั่วโมงนั่นหมายความว่าตัวเลขท่านจะหายไป1เท่าตัวนะครับ ซึ่งในสภาพจราจรที่ติดขัดในเมืองนั้นบางครั้งนะครับเราขับ50กิโลก็ใช้เวลาถึง3ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้หวังนะครับว่า เราจะยึดที่ตัวเลขไมล์นั้นเป็นหลักได้นะครับเพราะว่าสภาพจราจรนั้นไม่เอื้ออำนวยนะครับ ก็ยังคงเป็น 99.9 นะครับนิ่งๆเลยนะครับ ในความเร็ว ที่เราขับนะครับแบบมนุษย์มนาทั่วไปนะครับซึ่งไม่ได้ขับซิ่งนะครับก็คือไม่แซงรถคันหน้า ไม่ถูกรถคันหลังแซงนะครับ ตามสภาพจราจรนะครับเดี๋ยวเราจะ ผ่านคลองสี่นะครับเข้าสู่ถนนคลองหลวงและเราจะมุ่งสู่ ถนนวงแหวนรอบนอกนะครับก็จะไปรายงานผล ในช่วง ถนนที่วิ่งได้ยาวๆและทำความเร็วได้นะครับ ครับมีอะไรเด็ดอีกครับตัวนี้ครับคุณโกโก้แมน
ครับ ตัวหน้าจอ RV ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีตัวนี้มันจะ วัด อัตราสิ้นเปลืองกิโลเมตรต่อลิตร
ครับ
แล้วก็จะมีค่าเฉลี่ยการ
ครับ
ของน้ำมัน
น้ำมันหนึ่งถังใช่ไหมครับ
หนึ่งถังที่สามารถวิ่งได้ ครับ
ฮะ
ณตอนนี้โชว์อยู่ที่ 3,000 กิโลเมตรต่อน้ำมันที่เหลือ
นี่บอกไว้ 3,000 นะครับ
ครับ
หมายถึงว่าน้ำมันตอนนี้เหลืออยู่ตอนนี้ไม่เกือบเต็มถังนะครับยังวิ่งได้
เต็มถัง
3,000
แต่ว่าตัวเลขนี้โชว์แค่ 3,000 นะครับ มันอาจจะมากกว่านี้
หมายถึงว่าคุณโกโก้แมนเคยไหมครับที
เคยลอง
่ทดสอบแล้วว่า
นะครับ
รถเราอย่างเช่นว่าจริงๆแล้วเราวิ่งได้ 5,000 แต่ตัวเลขโชว์ได้แค่ 3,000
ครับ
คือเนื่องจากว่า ระบบ ngv-tfc นี่มันผิดมนุษย์มนาหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะผิดมนุษย์นะ
ปกติเขาวัดได้แค่ 3,000 เราไปทำได้ 5,000 นะครับซึ่ง
มากแค่สาม ครับ
เครื่องวัดไม่สามารถที่จะ
วัดต่อได้
วัดได้นะครับ
ครับ
จริงๆแล้ว 3,000 ทำได้แน่นอนนะครับนี่คือเครื่อง มาตรวัดที่เป็นมาตรฐานโรงงานของมิซูใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
แล้ว มาตรวัดตัวนี้นี่ ต้องใช้งบประมาณสูงไหมครับในการติดตั้ง
ก็สูงพอสมควรครับ เพราะว่าต้องสั่งของตัวนอกเข้ามาติด
ครับ อ๋อส่งสั่งตัวนอกเข้ามาติดใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
โอ้โห ก็ถือว่า เป็นของที่ คนทั่วไปไม่ได้ซื้อมาใช้กันนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เป็นประโยชน์มากนะครับในการ ที่จะให้ผู้ขับนั้นได้เรียนรู้นะครับว่าขับอย่างไร ถึงได้ ความประหยัดสูงที่สุดนะครับ เทคนิคเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับกับคุณ
เดี๋ยวครับลอง
โกโก้แมนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณโกโก้แมนมากนะครับที่มีอะไรดีๆแล้วนำมาฝากกันนะครับ นะครับขณะนี้เรา ได้ผ่านช่วงการยูเทิร์นมานะครับตัวเลขตกไปนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ามาตรวัดตัวนี้นะครับจากที่ผมได้สัมผัสจาก รถไททันนะครับที่ขับ4นะครับ จะมีมาตรวัดตัวนี้ให้มาด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นเก่ากว่านี้นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เห็นว่าเป็นตัวส่งนอกใช่ไหมครับ
ครับผมตัวส่งนอกจะมีตัวนี้ติดตั้งไว้ให้เลย
ครับ
ครับ
แล้วทำไม คนไทยถึงไม่ได้ครับ
อ๋อ <chuckles> เราลด option ลงให้สมควรกับราคา
อ๋อสมควรราคาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ รถยี่ห้ออื่นเขาให้หมดแล้วนะ ไม่มีอะไรจะร้องเรียน
มีแต่มี
มิตซูบ้างเลยครับ
Pajaro ตัวนี้แหละยังไม่มีครับผม
ครับครับ ก็ นี่แหละครับ คุณโกโก้แมนเป็นคนที่น่ารักมากนะครับจะไม่ ยอม complain นะครับยอมที่จะเสียสละในการควักกระเป๋าตัวเองนะครับในการ ซื้อนะครับ ก็ถ้าโลกเรานะครับ คิดกันอย่างนี้นะครับ คิดว่าในสิ่ง ต่างๆที่เกิดความบาดหมาง โดยเฉพาะ พี่น้องชาวไทยด้วยกันขณะนี้นะครับ ก็ถือว่า มีเรื่องราวนะครับคิดเล็กคิดน้อยกันนะครับก็ทำให้ เกิดความวุ่นวายนะครับซึ่งทำให้ ประเทศไทยนั้นไม่ได้ก้าวสู่ การที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วสักทีนะครับ